ทุบหอยครับ ใส่บั้งรัน ไปดักปลาไหลครับ เหยื่อหอยเชอรี่ครับ ครับ หอยเฮาหมักไปหลายมื้อแล้ว ก็สิมีกลิ่นแบบบ่พึงประสงค์ปานใดครับ สูตรเด็ดครับ เบิ่งน้ำล้วน กลิ่นอย่างแรงเลยครับ ปลาไหลมักครับ กลิ่นเหม็นๆ เน่าๆ นะครับ ทุบจังซี่เลยครับ นี่ครับ บั้งรันของเราทำมาจาก PVC ครับ นี่ครับ นี่จะเป็นทางเข้ามันครับ เป็นลิ้น มันก็จะเข้าไปปุ๊บ มันจะดันเข้าไป ขากลับมันจะกลับบ่ได้ครับ แล้วก็ลืมเอาขากล้องมาครับ ใส่เข้า ครับ ใส่ลงไปเลย งัดลงไปเลย บรรยากาศยามแลงๆ ครับ ลองเบิ่งครับ เพื่อหมาน ลองเบิ่ง ลองเบิ่ง
สี่บั้งพอครับ ลองจักสี่บั้งพอครับ เพื่อมันเหลือ เพราะว่าบ่ได้อยู่บ้านครับ เป็นหมายเด็ดประจำเลยครับ หมายเนี่ย มาช่วงปัจจุบันนี้ เขาจะว่าคนหากินหลายครับ ใส่เบ็ดทั้งแท่งเอา เลยเอาไปลองเบิ่งครับ สี่บั้ง มีตัวเป็นโดนครับ สูตรนี้ หอมดีแท้พี่น้องเอ้ย <coughs> ผมว่ามันน่าสิยั่งอยู่ เอาผมสิเอาเฟืองใส่น้ำครับ เฟืองสุบน้ำบักหอยหอมๆ นะครับ งัดลงไปน้ำ ได้กิน กินจังสิบ่เบิดง่ายครับ งัดลงไปเลย นี่
นี่ครับ หมายเฮา หมายเด็ดครับ สมัย 2 ปีที่แล้วครับ กินอยู่นี่ประจำครับ อยากยามใดก็มาใส่เอาครับ แต่ว่าซุมื้อนี้สิยังบ่ งาปองหลายๆ นี่ครับ มีตัวเป็นโดนครับ มา บั้งแรก แหกหมาน โอ้ ฝนตกดินครับพี่น้อง นี่ครับ ต้องมีตัวละ นี่ปากมันครับ ปากทางเข้ามัน ปากทางเข้าครับ เราสิเอาทางปากยัดลงไปเลยน้ำเลย นี่เราสิโผล่อันนี้ขึ้นไว้ครับ จะเจาะหูไว้ให้มันหายใจครับ พอมันเข้ามาแล้วก็มันจะบ่ตุ๋ยครับ นี่ครับ ประมาณนี้ครับ อ๋อ บั้งแรกครับ ส่วนมากมันสิอยู่แถวนี้แหละครับเนี่ย หญ้าหลายๆ เนี่ย เพราะว่าได้ประจำครับ แต่บ่ฮู้ว่าสิยังบ่ ลองเบิ่งครับ เพื่อหมาน หาใกล้ๆ นะครับ เอาเลาะฝั่งนี่ละ หากินเลาะฝั่งนี่ละพี่น้อง เป็นแปนให้โลดนะ ตีน้ำ ให้กลิ่นมันออกจังหน่อย นะครับ ปูท่อไว้จังซี่ บรรยากาศยามแลงๆ มีตัวเป็นโดนครับ โอ้ ฝนก็ตกรินพี่น้องเอ้ย อีกสองบั้ง อู้ อู้ ปลา ปลา ปลาแล่นครับ ปลาค่อก็หลายเด้เนี่ย แต่เก่าเนี่ย นะ มักอยู่จังซี่แหละครับ ปลาไหลครับ เบิ่งโลด ทางเขา ลงไปเลย ตีน้ำเล็กน้อย หมานหมานเด้อ ไปฝั่งพุ้นดีกว่า อีกบั้งหนึ่งครับ อู้ มื่น มาอีกบั้งหนึ่งครับ หอมๆ เลย สุดท้ายเด้อ มันหมานเด้อ มันหมานจะได้เฮ็ดผัดเผ็ดปลาไหลสู่พี่น้องเบิ่ง เอา เรียบร้อยครับ สี่บั้ง เดี๋ยวมื้ออื่นเช้ามาลุ้นกันครับว่าสิหมานบ่ บรรยากาศฝนตกรินครับ เอา พ้อกันมื้ออื่นเช้าครับพี่น้องครับ สวัสดีตอนเช้าๆ ครับ บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนคือเก่าครับ มายามบั้งรันครับพี่น้อง มาลุ้นนำกันครับ ว่าสิหมานบ่ เนาะ บั้งแรกเฮาอยู่ไสเนาะ นี่ครับ บั้งแรก บั้งแรก ใส่ไว้ หมานบ่ มาลุ้นนำกันครับ มาครับ มาครับ อู้ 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 หนักๆ ครับพี่น้อง หนักๆ หนักๆ มีตัวแท้ อู้ เอาไว้ก่อน เอาไว้ก่อน เอาไว้ก่อนครับ มาเบิ่งบั้งสองครับพี่น้อง ลุ้น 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 นี่ อึ๊บ อึ๊บ โอ้ ฟ้าว ฟ้าวครับบั้ง บ่คือครับ ไปบั้งสามครับ มาเบิ่งบั้งสามครับพี่น้อง ใส่ไว้สี่บั้งเนาะ มาลุ้นบั้งที่สามครับ เป็นยังไงครับ บั้งนี้ครับ ทรงหนักตึงๆ ครับพี่น้อง จับเบิ่งในหูเลยนะ เต็ม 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 มีตัวแท้ครับบั้งนี่ ได้การ ได้การ เดี๋ยวเอาไว้ก่อน มาเบิ่งบั้งสุดท้ายครับ บั้งที่สี่ครับ เป็นยังไงครับ มีแต้มไหม มาลุ้นกันครับ อึ๊บ อึ๊บ โอ้โห มาอีกแล้วครับ มีแท้ มีแท้ครับ โอ้ เดี๋ยว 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 หาหมู่กันครับ เดี๋ยว ลืมเอาขาตั้งกล้องมาครับพี่น้อง บ่สองกับสามแล้วครับมื้อนี้ เดี๋ยวไปลุ้นกันอยู่เถียงนะครับเด้อ มาพี่น้อง บาดนี้ได้เวลาลุ้นแล้วครับ ว่าสิมีจักแต้มครับ ใส่ไปสี่บั้งครับ มาจับยกเบิ่ง ผมบ่ทันได้เบิ่งเด้ ยกเบิ่งมันหนักๆ สามบั้งครับ มาลุ้นนำกันครับ อ่ะ บั้งแรกครับ จั่งใดก็มีตัวเนี่ย โอ้โห โอ้ย ตัวงามเลยพี่น้อง โอ้โห นะ เบิ่ง เบิ่ง อ๋อ หมาน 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 มาแล้วครับ แต้มแรกครับ โอ้โห ตัวงามเลย พอดีเลย มาครับ แต้มแรกครับ มาเบิ่งบั้งที่สองครับ ว้า จั่งใดก็มีวะบั้งนี่ ลุ้นกันครับ ครับ ลุ้นกันครับ โอ้โห ใส่เดียวกันเลยนี่ อ๋อ ดูนะ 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 โอ้โห พี่น้อง โอ้ ขนาด โอ้ สองแต้มแล้วครับ สองแต้มแล้ว มึง สองแต้มแล้ว โอ้ โอ้ คักคัก หมาน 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 บอกแล้วว่ามีตัวเป็นโดนครับ อีกบั้งหนึ่ง คัก น่วงอยู่ อย่าว่าเป็นงูเลย โอ้โห มาอีกแล้วครับพี่น้อง สามแต้มครับ สี่บั้งสามแต้มครับ โอ้โห เมนูผัดเผ็ดปลาไหลต้องมาแล้วครับพี่น้อง โอ้โห หมาน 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 โอ้ งามครับ โอ้โห ครับพี่น้อง ใส่ขี้ดินจังหน่อย ครับ หมาน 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 เดี๋ยวเจอกันกับเมนูผัดเผ็ดปลาไหลครับ เบิ่งพี่น้อง โอ้ย เห็นบ่ เบิ่งไกลๆ ครับ มาเบิ่งไกลๆ ครับ โอ้ย งามๆ เลย มาแล้วครับ ผัดเผ็ดปลาไหลครับ สุดยอด หมานครับ